ชีวิตปัจจุบันอรุณ ภาวิไล เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับรุ่นอรุณ ภาวิไลวัย 59 ปี ในอดีตรุนยังเคยเป็นพิธีกรหลายรายการ รวมถึงแสดงภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง และยังเคยสวมบทบาทเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องทหารเรือเมื่อปีพ.ศ. 2531 ภาพยนตร์เรื่องนายระบือหวานไม่ฉันคือควาย ปีพ.ศ. 2537 นอกจากเจ้าตัวจะเก่งงานในวงการแล้ว รุนยังมีลูกสาวคนสวยที่มีดีกรีเป็นถึงนางเอกดังด้วย นั่นคือสาวแม็กกี้อาภา นางเอกช่อง 7 ที่ทั้งสวยทั้ง perfect โดยก่อนหน้านี้คุณพ่อยังเผยถึงลูกสาวว่าเรื่องห่วงคงไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาหรอก เขาเติบโตมากับคุณแม่ เราดูแลกันได้แค่ตอนแม็กกี้อายุแค่10 ขวบเอง หลังจากนั้นคุณแม่เขาก็ดูแลต่อ เราก็ดูแลห่างๆ เอาเป็นว่าห่วงเขาดีกว่า ในเรื่องของว่าเขาจะเป็นคนดีนะ เจอเขาเมื่อไหร่ก็จะบอกเขาว่าคนดีคืออะไร ใครแก่กว่าเรา เราไหว้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไร่คนสวน คนใช้ งานที่เราทำก็จะราบรื่น 2 คืองานที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจ พ่อภูมิใจในตัวลูก แต่ว่ามันพยุงอยู่ยาก ฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราอยู่ได้นานก็ต้องมีวิธีของมัน ก็ต้องกระจายเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา มันสามารถทำให้คนเปลี่ยนได้หมด ไม่ว่าใบหน้า วัย งาน มันจะไม่มั่นคง ฉะนั้นเราจะต้องไปหางานที่มั่นคง 3 คือมีแฟนได้แล้วลูกไม่ได้ ห่วงตรงนี้เลยมีไปเลย ยุคนี้เขาไม่ได้ห้าม นักแสดงสมัยนี้เขามีลูก3 คนแล้ว เขายังเป็นนางเอกกันได้อยู่เลย มีก็มีไปเลย แต่แม่เขาก็ห่วงมากบอกลูกไว้อย่างหนึ่ง บางทีได้แฟนรวยมากๆ มันก็ไม่ได้มีความสุขเลย บางทีอาจจะเป็นทาสเขาไปชั่วชีวิต สู้เลือกแฟนที่เขารักเรา เรารักเขาแล้วเติบโตไปด้วยกัน ไม่ต้องรวยมาก ไม่ต้องจนมากดีกว่า ผมบอกลูกอย่างนี้เลย